สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำพรีวิวตู้เชื่อมอีกหนึ่งรุ่นให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Auto Detect Volt นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐาน Full Option นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบเข็มนะครับ เป็นหน้าจอแอมมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Auto Detect Volt นะครับ แต่ก็จะมีออปชันพิเศษเพิ่มขึ้นมาที่จะแตกต่างจากตู้เชื่อมแบบอื่นนะครับ ก็คือตัวนี้ปกติแล้วก็จะทำงานได้ในแบบ Auto Detect Volt นะครับ ก็คือสามารถ limit กระแส แล้วก็สามารถคุมโวลต์คุมแอมป์นะครับ ส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาในตู้รุ่นนี้ก็จะมี Circuit Breaker นะครับ สามารถตัดกระแสเกิน 30 แอมป์นะครับ คือถ้าเราจ่ายกระแสเกิน 30 แอมป์ Circuit Breaker ก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับ เพื่อ safety ตัวเครื่องนะครับ ส่วนตู้รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Full Option ที่เคยทำพรีวิวไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะเป็นตู้รุ่นเดียวกัน แต่ว่าการทำงานจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบที่ควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ ตั้งโปรแกรมได้ทั้งหมด 5 โปรแกรมนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Full Option ปกติมาตรฐานก็จะมี 6 โปรแกรม แต่จะไม่มีหน้าจอนี้นะครับ จะมีแต่หน้าจอเล็ก แต่สามารถเชื่อมได้นะครับ แต่ตู้รุ่นนี้ผมตัดเอาโหมดเชื่อมออกไปนะครับ ก็เลยเหลือ 5 โปรแกรม แล้วก็จะมีจอแอมมิเตอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นจอที่ผมเขียนโปรแกรมทำขึ้นมานะครับ ในการโชว์กระแสที่ชาร์จลงแบตนะครับ ส่วนจอด้านบนก็จะเป็นจอโชว์โปรแกรมต่างๆนะครับ ในการใช้งานมีโชว์โวลต์โชว์แอมป์โชว์เวลาทำงานโชว์การปรับความถี่นะครับ อะไรต่างๆนานาก็จะโชว์ที่จอเล็กตัวนี้นะครับ ส่วนจอใหญ่ตัวนี้ก็จะโชว์กระแสอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบ Auto Detect Volt รุ่นใหม่นะครับ ที่ทำขึ้นมาเป็นชุดต้นแบบนะครับ ตัวนี้ออปชันเพิ่มเติมของตัวนี้นะครับ ความพิเศษที่แตกต่างจาก Auto Detect Volt รุ่นอื่นก็คือจะมีออปชันตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ตัวนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับในชุดโมดูลนะครับ เป็นออปชันที่สามารถต่อเพิ่มกับโมดูลทำให้สามารถปรับการทำงานได้มากขึ้นนะครับ ก็คือจะสามารถปรับโหมดพันได้มากกว่า 100 แบบนะครับ มีโหมดให้เลือกหลายสิบแบบนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เลือกว่าจะใช้เป็นพันในแบบปุ่มกดด้านบนนี้ หรือว่าจะใช้รีโมทตัวนี้นะครับ รีโมทคอนโทรลตัวนี้ control นะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆ ออปชันเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมจะพรีวิวให้ดูนะครับ คร่าวๆก่อนที่จะรีวิวจริงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสาย เพิ่มเติมนะครับ เป็น option เพิ่มเติมที่ใช้กับตู้รุ่นนี้นะครับ Auto Detect Volt ตัวนี้นะครับ คือจากตู้ Auto Detect Volt เดิมๆแบบทั่วๆไป ก็จะกลายเป็นมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็จะทำให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวผมหารีโมทก่อนนะครับ รีโมทจะเป็นตัวนี้นะครับ รีโมทที่ใช้กับตู้รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับโหมดพันได้มากกว่า 100 แบบนะครับ โดยจะมีแบบให้เลือกกดได้ แล้วก็ในแต่ละแบบสามารถปรับย่อยได้อีกหลายแบบนะครับ รวมแล้วก็จะเป็นมากกว่า 100 แบบ ประมาณ 160 รูปแบบนะครับ ประมาณ 16 โหมดพันหรือ 18 โหมดพันนะครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ส่วนการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพรีวิวให้ดูเป็น step นะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ เป็นหลอดไฟที่โชว์ในขณะที่ circuit breaker ตัดนะครับ คือถ้ากระแสเกิน 30 แอมป์เมื่อไหร่ ถ้า circuit breaker ตัวนี้ตัด หลอดไฟสีเขียวตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ ให้เรารู้ว่าตอนนี้ circuit breaker ตัดการทำงานแล้วนะครับ บางทีถ้ากระแสไม่ลงแบตอาจจะสับสนนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีกระแสชาร์จลงแบตก็อาจจะเป็นเพราะ circuit breaker ตัดการทำงาน แล้วก็จะมีไฟสีเขียวตัวนี้แจ้งเตือนนะครับ ว่าตอนนี้ไฟชาร์จลงแบตไม่มีแล้วนะครับ ก็คือ circuit breaker ตัดอยู่นะครับ ส่วน LED สีแดงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น LED ที่โชว์สถานะของรีเลย์ตัดไฟหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือมีเสียงเตือนคีบผิดขั้ว มีระบบรีเลย์ตัดไฟหน้าเครื่อง แล้วก็สวิตช์ชุดรีเลย์นะเป็นสวิตช์แบบกดติดกดดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ เป็นสวิตช์แบบดิจิตอลนะครับ คือเพื่อ safety การทำงานของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับรีเลย์ตัวนี้จะยังไม่ต่อนะครับ เราจะต้องมากดเองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ safety ตัวเครื่องในบางกรณีนะครับ ส่วนการคีบผิดขั้วนะครับ จะเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเครื่องขึ้นมารีเลย์ตัวนี้จะยังไม่ทำงานนะครับรีเลย์สวิตช์ตัวนี้จะยังไม่ทำงาน เราต้องมากดเองนะครับ ก็จะทำให้การใช้งาน safety ขึ้นมากนะครับ ส่วนผมจะลองทดสอบการคีบผิดขั้วให้ดูในขณะที่ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองคีบแบตให้ดูจากบวกเป็นลบ ลบเป็นบวกนะครับ ถ้าเราคีบผิดขั้วนะครับ ก็จะมีเสียงเตือน แต่ว่าจะไม่มี LED โชว์เหมือนตู้รุ่น Full Option รุ่นที่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมตัดเอาชุด LED ออกไปให้มีแต่เสียงเตือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคีบผิดขั้วจะปิดเครื่องหรือเปิดเครื่องก็ได้นะครับสำคัญที่รีเลย์ตัวนี้ต้อง ยังไม่ต่อนะครับ ในการ ทดสอบการคีบผิดขั้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองต่อให้ถูกขั้วนะแล้วจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ คีบถูกขั้วแล้วก็จะไม่มีเสียงเตือนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะโชว์ หน้าจอ ชื่อผมแล้วก็เบอร์โทรเหมือนเดิมนะครับ จอตัวนี้ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่หน้าปัด จอเข้าไปนะครับ คือหน้าปัดเดิมของตู้เชื่อมรุ่นนี้มันจะเป็นแบบฝ้านะครับ ก็คือเป็นแบบขุ่น คือมันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจน ผมจะตัดตรงนี้ออกแล้วก็จะเอา ฟิล์มแบบใสมาติดแทนนะครับ พอเอาฟิล์มใสมาติดแทนก็จะทำให้ตัวหนังสือคมชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังเป็นแบบขุ่นอยู่ มันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของหน้าจอเล็กตัวนี้นะครับ ก็มาพรีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าการทำงานเป็นยังไง ส่วน volume 2ตัวนี้นะครับ ตัวด้านซ้ายมือก็จะเป็น volume limit กระแสนะครับ ก็คือถ้าเราลด volume ไว้ต่ำสุดนะครับ มันจะ limit กระแสอยู่ที่ประมาณ 20 แอมป์นะครับ ถ้าเราอยากให้กระแสจ่ายมากกว่า 20 แอมป์แล้วก็มาปรับตัวนี้เพิ่มนะครับ ในขณะใช้งานนะครับ ส่วน volume ด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็น volume คุมโวลต์กับแอมป์นะครับ เป็นระบบ Auto Detect Volt ถ้าเราคีบแบตเตอรี่เข้าไปเขาก็จะโชว์ โวลต์แบตขึ้นมา แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ ต่อไฟหน้าเครื่องนะครับ ยังไม่ได้กดรีเลย์เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับ ลด volume ลงต่ำสุดทั้ง 2 ตัวนะครับ ซ้ายมือสุด พอกดสวิตช์แล้วก็จะโชว์โวลต์แบตนะครับ โวลต์แบตขึ้นมาเป็น 13.3 โวลต์นะครับ หน้าจออาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันเป็น กระจกแบบขุ่นนะครับ ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้โวลต์โชว์อยู่ที่ 13.3 โวลต์ เป็นโวลต์ของแบตนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะตัดไฟออกไปนะครับ ก็จะไม่ต่อแบตเตอรี่ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะต่อแบตเตอรี่นะครับ ให้เรารู้ว่าตอนนี้รีเลย์ทำงานแล้วนะครับ ส่วนการชาร์จลงแบตนะครับ เราก็ ใช้ volume ด้านขวามือนะครับ ค่อยๆเร่งนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น volume เดิมติดเครื่องนะครับ ผมไม่ได้ใช้ volume แบบทดรอบ จะเห็นเข็มกระแสกระดิกแล้วนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ คือสามารถปรับได้นะครับ ผมจะลองชาร์จที่ กระแส 5 แอมป์นะครับ เอาสัก แบตลูกนี้แบต 45 แอมป์เดี๋ยวชาร์จสัก 4 แอมป์ก็ได้นะครับ 4 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแอมมิเตอร์ขนาด 50 แอมป์นะครับ ก็ถ้าจะเร่งเป็น 10 แอมป์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่ง 10 แอมป์ให้ดูนะครับ อาจจะคุมยากนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ volume ทดรอบนะครับ อาจจะต้องปรับหลายครั้งหน่อย แต่ถ้าปรับได้แล้วก็จะนิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่กระแสประมาณ 10 แอมป์นะครับ ถ้าเราจะลดลงเหลือ 5 แอมป์แล้วก็ค่อยๆ ลดลงครับ อันนี้เป็น volume แบบธรรมดาไม่ใช่ทดรอบนะครับ เป็น volume ที่ติดกับตู้เชื่อมมาเลย อาจจะต้องปรับหลายครั้งหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ ส่วนความพิเศษของตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับ เป็นระบบ Auto Detect ที่สามารถเพิ่ม option ได้ จะเห็น connector ตัวนี้นะครับ ด้านล่างตัวนี้ ผมจะชี้ให้ดูตรงนี้นะครับ connector ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเติมที่ทำขึ้นมานะครับ เป็นระบบเพิ่มเติมที่สามารถทำให้ตู้เชื่อมระบบ Auto Detect Volt ธรรมดานะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ คือตัวนี้จะสามารถแทรกความถี่ได้นะครับ โมดูลตัวนี้ที่เอามาต่อเพิ่มแทรกความถี่ได้ ปรับความถี่ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดพันให้เลือก สามารถปรับเป็นพันยกพันลอย พันกระแทก พัน slow พันอะไรแล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็คือทำได้ทุกพันที่ต้องการนะครับ สามารถเลือกปรับได้โดยใช้โมดูลตัวนี้ต่อพ่วงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราลด volume ลงมาต่ำสุดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 5 แอมป์นะครับ สังเกตที่เข็มตัวนี้ 5 แอมป์นะครับ ผมจะลด volume ลงมาก่อน ลด volume มาต่ำสุดนะครับ ตอนนี้โวลต์แบตก็จะอยู่ที่ประมาณ 14 โวลต์กว่าๆเพราะว่าผมยังไม่ได้ตัดรีเลย์ออกครับ เราก็เสียบชุดโมดูลตัวนี้เข้าไปได้เลย ตัวนี้จะเป็น connector นะครับ ให้ดูนะครับ จะเป็น connector มีขั้วเสียบ ก็เสียบไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ใต้ชุด circuit breaker นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดู อาจจะลำบากหน่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันจะมี mark ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ เสียบแล้วก็จะหมุนเกลียวล็อกก็ได้ หรือไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับ หน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลื่อนกล้องมาอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ คือโมดูลตัวนี้นะครับ จะมีสายแล้วก็เอามาเสียบเข้าที่ด้านใต้ circuit breaker ตัวนี้นะครับ จะมีช่องเสียบอยู่ หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับ การปรับแต่งใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะลองทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมจะลองทดสอบโดยการตั้งค่า duty cycle ของชุดโมดูลนี้ไว้ที่ 5%นะครับ 5%แล้วก็วิธีการปรับแต่งนะครับ ตั้งตัวนี้ไว้ที่ 5% สวิตช์อยู่ในตำแหน่ง off นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็น on off on นะครับ เป็นการเลือกระหว่างการใช้พันของชุดปุ่มกด หรือว่าเราจะใช้พันจากชุดรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง off อยู่นะครับ ตั้ง Duty Cycle ของโมดูลไว้ที่ 5% ผมจะลอง trim ตัวนี้นะครับก็คือปรับตัวนี้วิธีการใช้งานนะครับ หลังจากต่อโมดูลเรียบร้อยสวิตช์รีเลย์เราต่อไว้แล้วนะครับ ก็คือโชว์โวลต์แบต เราค่อยๆเร่ง volume ตัวนี้นะครับขึ้นมานิดเดียวนะครับ ให้สังเกตที่เข็มนะครับ เข็มตัวนี้นะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ ผมจะลองปรับขึ้นมาที่ประมาณ 1 แอมป์นะครับ 1 แอมป์หรือ 2 แอมป์ก็ได้ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1 แอมป์กว่าๆนะครับ หลังจากเราปรับเข็มขึ้นมา 1 แอมป์แล้วนะครับ สังเกตดูที่หน้าจอแอมมิเตอร์ของจอเล็กก็จะขึ้นมาประมาณ 1 แอมป์กว่าๆนะครับ เรากดสตาร์ท ที่ตรงนี้นะครับ ก่อนจะกดสตาร์ทเราต้องเลือกว่าเราจะใช้ ชุดพันตัวไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะลองเลือกใช้พันปุ่มกดตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีโหมดให้เลือกทั้งหมด 6 โหมดทำงานนะครับ 6 โปรแกรมการทำงาน ผมจะลองกดเลือกโดยเลือกสวิตช์ตัวนี้มาในตำแหน่งที่1นะครับ 1 ก็คือเป็นพันจากชุดปุ่มกดตัวนี้ 2 ก็คือเป็นพันจากชุด รีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเลือกไปที่ชุดที่1นะครับ หลังจากเลือกแล้วเราก็กดสตาร์ทที่ปุ่มนี้นะครับ กดลงไปเลยนะครับ พอเรากดสตาร์ทลงไป เราก็จะเห็น เข็มแอมมิเตอร์ตัวนี้ทำงานแล้ว แล้วก็จะได้ยินเสียงความถี่นะครับ ซึ่งความถี่ในโมดูลตัวนี้เราสามารถแทรกความถี่ที่เราต้องการได้นะครับ โดยสามารถแทรกความถี่ให้มาใช้งานกับตู้เชื่อม ที่เป็นระบบ Auto Detect Volt ธรรมดาของเรานะครับ ให้กลายมาเป็น ตู้เชื่อมที่สามารถแทรกความถี่ได้ ปรับโหมดพันได้หลากหลายรูปแบบมากกว่า 160 แบบนะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ ประมาณ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ถ้าเราอยากได้กี่แอมป์แล้วก็หมุน volume ตัวนี้ได้เลยนะครับ คือเราสามารถปรับ ผมจะลองปรับขึ้นเป็น 10 แอมป์นะครับ อาจจะปรับยากนิดนึงเพราะมันไม่ใช่ volume ทดรอบนะครับ แต่ก็ปรับได้ครับไม่มีปัญหา เราปรับคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ประมาณ 10 แอมป์นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดพัน ลงต่ำสุดขึ้นสูงสุดนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ บางคนก็จะเรียกว่า slow pulse นะครับ อันนี้ผมก็ ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เอาเป็นว่า เป็นพันแบบลงต่ำสุดแล้วก็ขึ้นสูงสุดตามที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นเราตั้งกระแส สูงสุด 10 แอมป์มันก็จะ เลื่อนลงไป 0 แอมป์แล้วก็ สวิงขึ้นมาถึง 10 แอมป์แล้วก็ลงไปวนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราปรับที่ volume ตัวนี้ 10 แอมป์นะครับ ถ้าเราอยาก trim ให้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เรามาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ ที่ 5% นะครับ 5% แล้วผมมาเร่ง volume ตัวนี้เป็น 10 แอมป์นะครับ เราสามารถคุมได้จาก volume ตัวนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดการทำงานนะครับ ก็กดปุ่ม ด้านซ้ายมือสุดของชุด Switch Control ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ กด1ครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดที่2นะครับ คราวนี้ก็จะเป็น โหมดพันอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลด volume ลงมาให้เหลือประมาณ 5 แอมป์ก็พอนะครับ เพราะว่าแบตลูกเล็ก เอา 5 แอมป์ก็พอแล้วครับ 5 แอมป์นะครับ ประมาณ 5 แอมป์ อันนี้เป็นโหมดพันที่2ครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเปลี่ยนโหมดจากปุ่มนี้ไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันอีกแบบหนึ่งนะครับ จะได้ยินเสียงความถี่ชัดเจนนะครับ ที่ ปากคีบของแบตเตอรี่นะครับ จะมีเสียงความถี่ลงไปที่แบตนะครับ ความถี่ที่ผมตั้งไว้ตัวนี้คือความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้สามารถปรับความถี่ได้ตั้งแต่ 1 กิโลเฮิรตซ์จนถึง 100 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แต่ มาตรฐาน default ของโมดูลตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่1กิโลเฮิรตซ์เสมอนะครับ เดี๋ยวลองกดไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดพันอีกแบบหนึ่งนะครับ กดอีกนะครับ ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นพัน แบบ slow แต่ว่าจะลงไม่ลงสุดนะครับ ตัวนี้จะลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปจนสุด ลงครึ่งแล้วก็ไปสุดลงครึ่งไปสุดวนอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ลง ต่ำสุดแล้วก็ขึ้นสูงสุดนะครับ บางคนก็จะเรียก slow pulse นะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ พอ กดก็จะวนกลับไปเป็นแบบที่1นะครับ วนไปเรื่อย กดวนไปเรื่อย ถ้าเราจะหยุดนะครับ เราก็ กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการหยุดกระแสที่ชาร์จลงไปที่แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราจะ กดสตาร์ทแล้วก็กดได้เลยครับ มันก็จะเป็นโหมดพันที่เราเลือกไว้เป็นโหมดสุดท้ายนะครับ ผมจะลองเลือกไปที่เป็นโหมด slow นะครับ slow แบบขึ้นต่ำสุด ขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้กระแสมากกว่านี้เราสามารถ trim หรือปรับได้ที่ volume ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเอา 10 แอมป์แล้วก็หมุนขึ้นไปอีก ประมาณนี้นะครับ 20% ก็จะขึ้นมาเป็น 10 แอมป์นะครับ ถ้าเราจะลดกระแสจากตรงนี้แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ มาเป็น 10% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 แอมป์นะครับ ผมจะลองปรับลงมาที่ 5% นะครับ ประมาณ 5 แอมป์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น อีกโหมดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกล้องอาจจะสะท้อนที่หน้าจอนะครับอาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผม stop ไว้ก่อนนะครับ พอกด stop ผมจะลองกดมาเป็น ชุดที่2ครับ คือ ชุดที่2ก็คือ control ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ เราก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ พอกด Start ก็จะเป็นโหมดของชุดรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ประมาณ 11 แบบนะครับ ตัวนี้ 11 หรือ 12 แบบนะครับ ผมจะลองปรับให้ดูนะครับ กดเปลี่ยนโหมดให้ดูอันนี้กดแล้วนะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมจะลองปรับกระแสเป็นประมาณสัก 10% นะครับ หน้าจอตัวนี้ 10% กระแสที่ชาร์จลงก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 แอมป์ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโหมดโดยการกดรีโมทให้ดูอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 11 แบบหรือ 12 แบบนะครับตัวนี้ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเปลี่ยนโหมดอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบยิงหยุดยิงหยุด แต่ว่าจะมี step ยิงห่างนิดนึงนะครับ หยุดนาน ยิงแล้วก็หยุดนานนะครับ จะกดอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระแทกเร็วแล้วก็หยุด เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ดูอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เรา control ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ จะช้านิดนึงนะครับตัวนี้ ยิงนานหยุดนาน เดี๋ยวเปลี่ยนไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ในแต่ละแบบก็สามารถปรับย่อยได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ speed ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับ speed ให้เร็วนะครับ นะครับ speed ก็จะเร็วขึ้นนะครับ สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ มากกว่า 160 แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เป็นช้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ดูอีกนะครับ แล้วก็จะวนกลับมาสู่รูปแบบเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นพันแบบต่อเนื่องนะครับ ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็นการแทรกความถี่กระแสชาร์จลงแบบประมาณ 8 แอมป์นะครับ ถ้าเราจะลดกระแสลง ผมจะลดจากตรงนี้นะครับ ให้เหลือประมาณสัก 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดไปอีกหนึ่งครั้งก็จะวนกลับมาเป็นพันอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต่อโมดูลชุดนี้เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ตู้เชื่อมโมแบบ Auto Detect Volt ธรรมดานะครับ กลายเป็นตู้เชื่อมโมที่สามารถปรับรูปแบบพันได้มากกว่า 16 หรือ 18 โปรแกรมนะครับ โดยในแต่ละโปรแกรมก็สามารถปรับปลีกย่อยได้อีก รวมแล้วสามารถปรับโหมดพันได้ทั้งหมด มากกว่า 160 แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดให้ดูอีกนะครับ หรือว่าถ้าผิดพลาดนะครับ ถ้าเราหลงโหมด เราสามารถปิด กดปิดนะครับ กดปิดแล้วก็เรามากดเปิดอีกทีนึง กดเปิดนะครับ แล้วก็มาเลือกโหมดพันนะครับ เลือกโหมดพันได้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดพันเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นแบบกระแทกปกตินะครับ แบบที่ 1 อันนี้เป็นแบบที่ 2 นะครับ อันนี้เป็น slow พันนะครับ อันนี้แบบที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นแบบที่ 4 อันนี้เป็นแบบที่ 5 แบบที่ 6 นะครับ อันนี้จะช้านิดนึง อันนี้เป็นแบบที่ 7 นะครับ อันนี้เป็นแบบที่ 8 นะครับ อันนี้เป็นแบบที่ 9 แบบที่ 10 นะครับ แบบที่ 11 มันก็จะกดวนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดเริ่มต้น แต่ถ้าอยากเปลี่ยนโหมดก็กดที่โหมดได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากปรับในแต่ละโหมดปรับความเร็วนะก็สามารถกดที่ speed ลบหรือบวกได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการเลือกโปรแกรมต่างๆของชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็เป็นการพรีวิวให้ดูตู้เชื่อมโมรุ่น Auto Detect Volt ที่เพิ่มออปชันสามารถปรับโหมดพันได้มากกว่า 160 แบบนะครับ โดยสามารถคุมจากปุ่มกดด้านบนได้ หรือว่าจะคุมจากรีโมทคอนโทรลนะครับ ถ้าเราจะหยุดชุดรีโมทนะครับ ผมจะวางรีโมทไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กด stop ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กลับมาใช้ชุดปุ่มกดด้านบนก็เลือกมาที่ตำแหน่งที่ 1 นะครับ แล้วก็กด start อีกที อันนี้ก็จะเป็นโหมด slow pulse นะครับ ในชุดนี้นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการพรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับสำหรับตู้เชื่อมรุ่น Auto Detect Volt ซึ่งมีออปชันเพิ่มเติม ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองหยุดนะครับ กด Stop แล้วก็กดมาตำแหน่ง Off นะครับ แล้วเราสามารถถอดโมดูลได้เลยนะครับ พอถอดโมดูลออก ก็จะเป็นตู้เชื่อมแบบ Auto Detect Volt มาตรฐานทั่วไปนะครับ คือสามารถปรับกระแสชาร์จได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นความถี่ของตู้เชื่อมนะครับตัวนี้ เป็นความถี่ประมาณ 40 ถึง 80 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความถี่ตู้เชื่อม เราสามารถเลือกปรับกระแสได้ตามต้องการเลยนะครับ แต่ว่า volume ตัวนี้เป็น volume ที่ติดตู้เชื่อมมาเป็น volume มาตรฐาน ไม่ใช่ volume แบบทดรอบนะครับ อาจจะปรับได้ยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็สามารถปรับได้ครับ ก็เป็นการพรีวิวตู้เชื่อมโมรุ่น Auto Detect Volt ในแบบของผมนะครับ คือสามารถเพิ่มออปชันตัวนี้นะครับได้ โดยใช้รีโมทคอนโทรลควบคุมได้นะครับ ก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Full Option ที่เคยทำพรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ สามารถไปดูได้นะครับว่าการทำงานทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำส่งไปหลายตัวแล้วนะครับ รุ่น Full Option ในรุ่นนี้นะครับ ส่วนรุ่น Auto Detect Volt ตัวนี้เป็นเครื่องต้นแบบนะครับ ยังไม่ได้ผลิตจำหน่ายนะครับ แต่ว่าก็หลังปีใหม่ก็คงได้เข้าสู่สายการผลิตนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ 4,900 บาทนะครับ แต่ถ้าสั่งในช่วงปีใหม่นี้เหลือ 4,500 บาทนะครับ พร้อมชุดโมดูลตัวนี้นะครับ คือสามารถปรับโหมดพันได้มากกว่า 160 แบบนะครับ มีระบบ protect ครบครันนะครับ มีรีเลย์ตัดไฟหน้าเครื่อง มีระบบ limit กระแสไม่ให้เกิน 30 แอมป์นะครับ แล้วก็ตู้รุ่นนี้สามารถปรับรอบพัดลมได้นะครับ แล้วก็มีชุดฟิวส์เพิ่มเข้ามาเพื่อป้องกันความเสียหายในขณะเครื่องช็อตนะครับ ก็จะทำให้ฟิวส์ด้านหลังเครื่องตัดการทำงานทันทีนะครับ แล้วก็พัดลมสามารถปรับรอบได้ตามต้องการนะครับ ตัวนี้จะให้หมุนเบาหรือหมุนแบบรอบเต็มที่ก็ได้นะครับ ก็เป็นการแนะนำตู้เชื่อมโมรุ่น Auto Detect Volt แล้วก็แนะนำโมดูลตัวนี้นะครับ เป็นออปชันเพิ่มเติม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่า ผมมีรุ่น Auto Detect Volt หรือเปล่านะครับ ก็มีครับ แต่ก็จะผลิตออกมาหลังปีใหม่นี้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ชมคลิปพรีวิวตัวนี้ไปก่อนนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการแนะนำตู้เชื่อมโมรุ่นนี้นะครับ Auto Detect Volt ที่ต่อออปชันเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถปรับความถี่แทรกความถี่ปรับโหมดพันได้มากกว่า 160 แบบ แล้วก็มีระบบ protect ครบครันนะครับ มีรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง มีเสียงเตือนคีบผิดขั้ว มี circuit breaker ไม่ให้กระแสเกิน 30 แอมป์นะครับ เพื่อเป็นการ safety เครื่อง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการพรีวิวนะครับ ส่วนการรีวิวแบบละเอียดของตู้เชื่อมโมรุ่น Auto Detect Volt Pop Option เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ